ม
หรือดำน้ำเฉยๆถ้าดำน้ำเฉยๆนะฮะผมก็เชื่อระดับแม่ทัพภาคเนี่ยไม่กล้าตอแยด้วย
อืม อืม
เพราะเขาขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก ถูกไหม
ครับ
จออยู่แล้วนะถูกไหม
อืม
คุณเพียงดินเราเคยพูดกันอยู่เรื่อยๆ ใจเย็นๆทหารเนี่ยนะ มันหากินอะไรล่ะ มันหากินเนี่ยกับการข่มขู่รัฐบาลเพื่อให้ได้มางบประมาณ เยอะขึ้นถูกไหม
ครับ
แต่ทุกยุคทุกสมัยที่มีการยึดอำนาจเนี่ย ขึ้นมาเป็นรัฐบาลซะเอง นี่เข้าถึงแหล่งเงินเลยไอ้ความมุมมามเนี่ยตะกะตะกรามเนี่ยมันเกิดและตรงนี้มันจะสะดุดเท้าตัวเอง
อืม
ที่ทำให้ล้ม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ ตั้งแต่จอมพลผินมาเนี่ยเอาตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์มานะ เรามายุติไอ้เรื่อง ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะ เรามาเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2500 จวบจนเนี่ย 2557 57 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากจอมพลป.เมื่อปี 50 นะ พอปี 52 ยึดอำนาจซ้ำอีกที ใช่ไหมฮะ
ครับ
จากจอมพลถนอมเนี่ยกระโดดขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองใช่ไหมฮะ
ครับ
พูดง่ายๆคือการกระชับอำนาจ
อืม
ยึดอำนาจครั้งแรกเนี่ย ให้ลูกน้องขึ้นมาเป็นแต่ตัวเองเป็นกองระวังหลังอยู่บนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตราบจนกวาดล้างอำนาจของจอมพลป.จนหมดแล้วสิ้นซากแล้ว ค่อยยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งกระชับอำนาจ
อืม
<coughs> แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ จอมพลสฤษดิ์ก็อยู่บนอำนาจได้4 ปีก็ตาย6 ปี
ครับ
นะฮะไอ้4 ปีตายปี 06 ตายแล้ว จอมพลถนอมนี่ถือว่าเป็นทายาทของอำนาจเนี่ย เผด็จการต่อจากจอมพลสฤษดิ์
ครับ
ก็ครองอำนาจมาได้8 ปีนะ
ครับ
จาก 06 มาถึง 14 เนี่ย ใช่ไหม มีการต่ออายุราชการบนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ส่งผ่านมาให้ จอมพลประภาส จอมพลประภาสก็ต่อตำแหน่งเนี้ย ต่ออายุราชการบนตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกอีกคนหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยคนที่จ่อคิวจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยขึ้นไม่ได้สักทีพลเอกกฤษ
ครับ
อยู่บนตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก7 ปี
ครับโอ้โห
<laughs> รอกันเล่นห้อยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นไง พอปี 16 เกิดกระแสต่อต้านอย่างนักศึกษาอะไรต่ออะไรเนี่ยประภาสสั่งให้ จัดการให้สงบ พลเอกกฤษเขาถึงไม่รับคำสั่ง
อืม
ไม่เอากำลังพลเนี่ยมาเข็นฆ่านิสิตนักศึกษา ตรงนี้ทำให้ จอมพลประภาสจอมพลถนอมต้องออกนอกประเทศไป
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ และหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากจอมพลถนอมจอมพลประภาสมีการยึดอำนาจไหมมีฮะ มีพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ยึดอำนาจปีหนึ่ง เมื่อปี 2519 แต่พอยึดอำนาจเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสงบนิ่งนะ มีร่องรอยของการ ที่จะยึดอำนาจซ้อน จากพลเอกฉลาดหิรัญยศิริ ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่ายึดไม่สำเร็จไง
ครับ
ก็ถูกประหารชีวิตไปแม้กระนั้นเนี่ยปี 20 อีกถัดไปอีกปีหนึ่ง พลเรือเอกสงัด ก็ยึดอำนาจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ก็ไปไม่รอดไปไม่รอดไปไม่รอดเพราะ แรงกดดันเนี่ยของ นายทหารใหม่เรียกว่ายางเติร์กเนี่ยขึ้นมา กำลังมีอิทธิพลสูง สูงพอที่จะเชิดใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหมดยุคสงัดแล้วเนี่ย ก็เงียบหายไปเป็นเวลา15 ปีนะ จากปี 2520 มาถึง 2534 มีการยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์
อืม
พลเอกสุนทรก็ไม่ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ให้อนันต์ปัญญารชุนมา
อืม
เป็นปีหนึ่ง พลเอกสุจินดาที่เรียกว่าเป็นคนเก่งที่สุดเป็นนายทหารที่น่ายกย่องที่สุดของกองทัพ ก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะฮะ คุมอำนาจ ของในส่วนของ บริหารที่เรียกว่ารัฐบาล ไปรอดไหมฮะไม่รอด นะครับ มาถึงสนธิบุญยรัตน์กลิน ขึ้นมาปีเดียวก็เฉา ไม่กล้าขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีซะเอง อาจจะบิ๊กบังนี่อ่านประวัติศาสตร์บ้างเหมือนกัน คนที่ยึดอำนาจและขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
มีเพียงคนเดียวสลิด
ครับ
แต่ก็ยังต้องส่งตัวแทนเนี่ยอย่างดูอยู่ไม่กล้าผีผาม มีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยใช่ไหมฮะ ยึดเสร็จนี่นั่งตำแหน่งนายกเองเลย ใช่ไหมโดนลงของเลย
ครับ ครับ
ลองของโดยประชาธิปัตย์เองด้วยเพื่อนเก่าซีแก่ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อภิสิทธิ์ประกาศจะนำพี่น้องประชาชนต่อต้านระบอบเผด็จการ <laughs> จะต้องกลับเข้าไปสู่การเลือกตั้งให้ได้เนี่ยไอ้คนพันอย่างนี้ ก็มีอยู่ในโลกนี้เหมือนกัน
ครับ
<coughs> ทีนี้คุณเพียงดินฮะเมื่อกี้เราคุยถึง เรื่องของพี่เปียเนี่ย ผมจริงๆแล้วอยากจะพูดว่า หลักคิดที่ว่า <coughs> สถาบันพระมหากษัตริย์กับศาสนาอยู่รอดได้เนี่ยเพราะพลังศรัทธาเนี่ยผมจะมาสานต่อนะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะมาสานต่อเนี่ยเรามาคุยถึงศักดิ์ศรีของกองทัพ เวลานี้กองทัพไม่มีศักดิ์ศรีนะ
อืม
ไม่มีศักดิ์ศรีกองทัพถูกย่ำยีกองทัพถูกใช้เป็นเครื่องเล่นใช่ไหม
ครับ อืม
ในเรื่องของเกมอำนาจเท่านั้นเอง
ครับ
ใช่ไหม คุณเพียงดินจำเหตุการณ์เมื่อปี53เนี่ยนะอภิสิทธิ์กับสุเทพเนี่ย หนีหัวซุกหัวซุนเลยนะ ไปอยู่ที่ราบ11 ใช่ไหมฮะ
อืมครับ ครับ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยนะ ไปยื่นหนังสือเขาส่งระดับ ทหารเนี่ยลูกจ๊อก ในสิบในจ่าเข้ามารับหนังสือ
อืม
เรียกว่าไม่ให้เกียรติกันเลย
ครับ
<coughs> และ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ ในขณะที่สุเทพกับอภิสิทธิ์เนี่ยอยู่ในความดูแลปกป้องคุ้มครองของทหารนะ แต่ว่าในสุเทพเนี่ยก็ได้ตบหน้าเนี่ยทหารหาญฉาดใหญ่
อืม
โดยที่ไม่มีใครทำอะไร สุเทพเวลานั้นเขาพูดว่าอย่างนี้
อืม
พลเอกชวลิตยงใจยุทธมีพฤติกรรมอันเชื่อได้ว่า จะมีส่วนในการล้มศาสนา ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ คุณเพียงดินนะฮะ ทหารหาญเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครรู้สึกรู้สาเลย ทั้งอนุพงษ์เผ่าจินดาทั้งประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนั้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกแล้ว ใช่ไหมฮะ
ครับ
<coughs> ตรงนี้ผมถือว่าเป็นความล้มเหลวของกองทัพนะ และเป็นความไม่มีศักดิ์ไม่มีศรีไม่มีเกียรติยศของโรงเรียนนายร้อยจปร
อืม อืม
ที่มีผู้นำอย่างประยุทธ์มีผู้นำอย่างอนุพงษ์ ใช่ไหม
อืม
และผมสมควรเนี่ยที่ต้องควบรวมในความไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติยศเนี่ยนะของโรงเรียนนายร้อยจปรเนี่ยควรจะควบรวมไปถึงกองทัพอื่นด้วย ทั้งบกเรืออากาศเลยทั้งสามกองทัพทั้งสามเหล่าทัพ นะครับ คือไอ้คนที่กล่าวหาเนี่ย ถูกกล่าวหาโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ก็คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธใช่ไหม
ครับ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตเป็นถึงผู้บัญชาการทหารบก รักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุด ความจริงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ย ที่ใครๆพูดถึงชวลิตเนี่ยนะจะบอกว่าเป็นผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่ใช่ พลเอกชวลิตเป็นผู้บัญชาการทหารบกและรักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อืม
นะฮะแค่นั้นเอง แล้วก็ยังเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ผมต้องควบรวมถึง3เหล่าทัพนะฮะ
ครับ
และตำแหน่งสูงสุดก็เป็นถึงนายกรัฐมนตรีดูแลความมั่นคงของประเทศ เพราะฉะนั้นแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย พลเอกชวลิตก็เป็นอดีตที่เคยปกครองเนี่ย3เหล่าทัพอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เขาเป็นจปรรุ่นแรกเลยนะครับอย่างที่เมื่อกี้ดร.อภิวรรณบอกว่าผมก็จบ ในร้อยจปรมาแต่ผมถูกกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีได้ยังไง เหมือนท่านพยอม ผมก็เลยถือโอกาสมาพูดพ่วงเสริม พลเอกชวลิตด้วยอีกคนหนึ่ง ที่ถูกกล่าวหาโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ตรงนี้มีคลิปนะ
ครับ
มีหลักฐานชัดเจนที่โต้เถียงกันไม่ได้ คุณเพียงดินฮะ ผู้บัญชาการทหารบกรักษาการผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
ครับ
ถูกจับจ้วงได้ขนาดนี้นะ ย้อนอดีตไปหน่อยเดียว นะครับเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ย นะฮะ พลเอกชวลิตเนี่ยถูกเฉลิมอยู่บำรุง นะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรสองคนร่วมกันเนี่ยนะฮะ ในรัฐบาลชาติชายเนี่ยแหละ ถล่มซะไม่มีดีหาว่าชวลิตเนี่ยถ้าจะมาปราบ คอร์รัปชันกลับไปกวาดบ้านตัวเองซะก่อน ใช่ไหม
ครับ
ส่วนสุขุมพันธ์เนี่ยเขาเรียกเมียพลเอกชวลิตคุณหญิงหลุยเนี่ยว่าตู้ทองเคลื่อนที่ มันอย่างนั้น สองคนร่วมกันถล่มเลยนะ และปฏิกิริยาตอบโต้จากกองทัพ นั่นคือพลเอกสุจินดาออกมา ใครจับจ้วงพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ถือว่าจับจ้วงกองทัพ
อืม
ส่งผลให้มีการยึดอำนาจเลย นั่นคือแก้ถูกกล่าวหาคอร์รัปชันนะ เขาออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของกองทัพแบบชนิดที่เรียกว่าเต็มที่เลย แต่นี่ไปกล่าวหาว่า จะล้มมีพฤติกรรมเนี่ย น่าเชื่อได้ว่าจะล้มเจ้า
อืม
แต่ไม่มีปฏิกิริยา กับไอ้พวกจปรเนี่ย รุ่น12ของประยุทธ์รุ่น10ของอนุพงษ์เลย นะฮะไม่มีปฏิกิริยา แล้วไม่ใช่เพียงแค่นี้นะ ด็อกเตอร์อภิวรรณเนี่ย ท่านมียศถึง พันเอก พิเศษนะฮะ เป็นจปร ที่จบจากสถาบันเดียวกับพวกไอ้บ้าเนี่ยหมารับใช้ทั้งหลายเนี่ย แต่ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยพี่ใหญ่ของสาม ทหารเสือราชินี ออกมานะ ประกาศไม่ให้กำลังพลเนี่ย ไปร่วมงานศพ พันเอกดร.
อืม
อภิวันใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ผมถือว่าเป็นการที่ ล้มเหลวอย่างที่สุดของสถาบันแห่งนี้ ที่สมควรที่พี่น้องทหารหารเนี่ย ที่ร่วมสถาบันเดียวกัน ต้องออกมาต่อต้านต้องออกมา รักษาเกียรติศักดิ์ศรี นะฮะ ของศิษย์จปร.อย่างพร้อมเพรียงกัน คุณไม่มีทางหรอกครับ ไอการตายของบุคคลคนหนึ่งคุณก็เป็นชาวพุทธเราเป็นชาวไทยด้วยกันต้องรู้ธรรมเนียมปฏิบัติประเพณีของเขาเนี่ย ไอการไปร่วมงานศพถือเป็นการให้เกียรติครั้งสุดท้ายสำหรับผู้ตาย นะครับ พันเอกดร.อภิวัน ท่านก็มีเพื่อนร่วมรุ่นจำนวนหนึ่ง ที่เป็นนายทหาร ที่มีส่วนสำคัญเนี่ยในการพัฒนากองทัพ มีส่วนสำคัญในการปกป้องประเทศชาติ มีหน้าที่เช่นเดียวกับพวกมึงนี่แหละประยุทธ์ประวิตร ใช่ไหม
ครับ
เขาก็มีเพื่อนทหารเนี่ยนะที่ร่วมงานกันอยู่ในกองทัพไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ อีกหลายรุ่นเป็นอย่างน้อยที่สุด เขาก็มีกำลังคนเนี่ยที่อยู่เป็นได้ชื่อว่าผู้ใต้บังคับบัญชาอีกจำนวนหนึ่ง ทำไงฮะพวกเขาเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ไว้อาลัยหรือไปพิธี งานศพของดร.พันเอกดร.อภิวันเพื่อเป็นการไว้อาลัยและให้เกียรติกับผู้ตายเลย แค่หลักคิดง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะ พวกคุณเนี่ยกำลังสร้างปัญหาให้แตกร้าวเนี่ยนะ ไม่เพียงแต่ในกองทัพเท่านั้น แม้ทั้ง ศิษย์เก่าสถาบันนี้เนี่ยก็เกิด